เอามามามา
เออเบ้าความเบ้าไก่โพดที่ตลกนี่บ่แม่นหมาห่วย
เอามา มาก่อนรับแม่เว้ยเหอะ
อืมน้องออกมาเหมือนเด้ แล้วบัดนี้แม่ผม
แม่ผมเอ้ย จุดจื้อได้เนาะ
ล่ำซะตลอด
บ่ละ
อามาสารตอนท้ายบรรยายก่อนสอนสั่งน้ำข้างไก่เบื่อเหือเสียนนอกสังพาย
แจ้งเราดิ
ล่าไว้ยังมึงเศร้ายังมึงเศร้าเขาเตยเบิดเขาที่ล่ำล่ากับบ่ได้ล่ำ
โอ้
มีแต่เตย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 
เออเอาเอาเอา
กูอยากล่ำกับบ่ได้ล่ำล่ำเมมันตอนนี้ล่ะ
เออเอาเอาเอา
อามาสารตอนท้ายบรรยายก่อนสอนล่าสั่ง
เบิ้ง
หมาอยากขี่แล้ววัน
เสีย
อะไรครับยังหมาเนี่ยแม่คืออะไรอย่างนี้
กูได้ไล่กูก็ไล่มึงกันละ
อ้าว ปล่อยก็จะโมเป็นหมาเลยล่ะ
เอาละ
น้ำทางไก่เบื่อเหือสิเอินดอกสังพาย
เอาละแม่พ่อ
เอาว่าท่านเตยอยู่คือศิลาแหละ
ล่ำกับพวกเลยโอ้กูทีล่ากูทีล่า ล่าไว้
เวลาไว้ว่าท่านแจง
ศิลาไปใส่
ไอ้น้ามึงเศร้าบ่ได้ล่าไม่ฆ่าจะเตยแม่ ล่าให้เพิ่นฟังซื่อๆนี่
เอาไม่ยังกินคือล่ำอยู่เสมออยู่
ไว้นี่ติ๋มกับกูให้ เออ
ป้า
แม่นบ่
ช่วงนี้ฟังตลกกันด้วยครับ
เนี่ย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 
ตลก พ่อแหลมยายจื
เอาเอาไปว่า
เอาล่ำแม่มาแนวไหน
เขากระล่ำนั่นแหละ
งอน้อยนะครับ
ล่ำมวนมวนคือกูนี่ล่ำคือกูสิได้ฟัง
ยายเวอร์นะครับ พ่อหลอด
มาแต่เจ้าของรับก่อน
ล่ำในพวกไอ้ไอ้พ่อแม่ฟังหมดสลดใจย้ำหนีจากกลาง
โอ้ยพอมีดอกเธอล่ำเธอหัวน่ะ เอาใส่ใจตาคนตั้งใจฟังอยู่นี่แม่พี่น้องมันก็ตั้งใจฟังอยู่น่ะ
กูคือ โอ้ กูคือ คือไปพ่อว่าอีติ๋มมันจะเครียดแต่กูแต่เนาะ อย่าเครียดนะติ๋มเมื่อกูว่าสิหรอก ถ้าหลวดใจย้ำหนีจากนาเมื่อบาน ตาหวานแก้มตาซึมอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อความหมายสั่ง
โอ้ ยมาคือแต่เนาะ เออ ไม่ยังระบาด
พ่อเทนาเอาปลาหมึกเด้อปลาหมึก
โอ้ยเนาะ ไม่ยังระบาด
พ่อเทนาเทหลังทักพี่แหลมน่าน้องลาลาเจ้าตั้งแต่กาย เสียงกับใจฝากไปเป็นครูย่ามเหงาขั้นเชี่ยวผัวสอน ให้หำฮ้อนดวงให้นั่งจอมอดแข่งเสียนไปจะได้วัน เสร็จ ให้กูร่ำดีๆนะสัว
เอากระรับแต่แม่ผู้ใดบ้าน ผมว่าได้มาเจ้า
ให้นั่งจอมอแจมเขียนไปจะได้วันทรงสมบัติพิราชจันหาที่หกเลขบ้านยามสุข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทรง
สมบัติพิราชจันทร์มันไผ
เอาพดหมูจางเบิดละกูนี่ละ
เอาเด็ก
ตายไป
ฮะ
ตายไป
กูนี่ละ
โอ้ซื้ออีหลีเจ้าเนี่ยจิสมบัติพิราชจันทร์
เอ้ย
ไว้มือวัดข่อยเห็นอยู่
ซื้อแสดงกูต้องซื้อ
ใส่
ติดอยู่ข้างวัด
แบบ ไอ้ทางวัด
กองสับนี่ล่ะ เออเออเออ อยู่ข้างกระเพงดิ
เอา
สิ นายสมบัติพิราชจันทร์ ซาตะเมื่อวันที่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อวานนี่เร็ว โอ้ยแต่อยู่น้ำบ่อละสู ไปดีเด้อ
เด้อพอเด้อ
ลูกหลานเขาหยอกให้อายุมั่นขวัญยืน
ให้หยอกแต่แต่ทอมีพอผู้เดียวซ้ำนี้
เออ
ยัดจะให้แต่ไม่ยันหุยด้าไหล
หยอกแค่ไหน
ด่าว่าไง
แต่หยอกจังสิละเนาะ
มันบ่แม่นแนวหยอกได้
ลิงติงลิงติงกะลิงตกจากอาหารสั้นจริงดิ
มันเนาะ
ไปบ่เกี่ยวเด้
มันเนาะกันเฮ็ด คันเฮ็ดใส่ให้คนเสียนี่
อันนั้นเขาก็ได้เสื้อเต้ยเต้ยมึงอย่าเล่นเสื้อสิงโตแหม่
ไอ้บ่แม่น
เอาอบตสอบตกมาจากบาทเนี่ย
อุปา
โอ้ยโอ้ย
สอบตกแล้ว
เพลงไหนนี่
เพลงผู้ใดอบตสอบตก
เพลงกูนี่ละ
โอ้เพลงอบตสอบตกกัน
เออแต่อยู่นั่นไม่ยังว่าคนอ่ะ
เอาอยู่น้ำน้อยก็อยู่ที่นี่
เอามาอุ่นกินป้าต้นสามสิบเก้าปีแล้วเว้ย
อูว่ามันเขาไล่ออกยอดเท่าตี
บ่ไรออกแล้วกูออกหนีเอง
ลงมามา มาสีแนะนำพระเอก
ไปไหน ไปไหน
เออเอาเอา
จากนี้ขอนำพาบรรดาพี่น้องแฟนๆท่านผู้สูงเกียรติยืนไว้อะไรให้แก่ผู้วายชน
คิ้ววะน่ะ
โอเค
คิว
หัวมันดอกแค่นี้กว่า
จากนี้นำพาบรรดาแฟนๆมาสัมผัสกับศิลปิน ผิวพม่าในตาแฉะ
โอ้
ศิลปินเจ้าของผลงานเพลงอบต
เอารับเลย
นายสมบัติพิลาจันทร์
แหลมทองการแพทย์
แหลมทองประเทศไทย
แหลมทองฟ้าใส
เอาละเอาละ
จะเป็นจากดังจากแก่ภาคไหล
เอา
บ้ามัน บามวนมวนเนี่ย
ฮะ
หันหน้าไปต้องคนบามวนมวน
เอาเราร้องอะไรติดไปแล้วนะ
แหลม สิบหก
ยะโตนยะโตนยะโตน อยู่กลางกลาง
คิดไปได้ใจมันทอ ลงสมัครอบตกับบ่ได้ดอกน้ำหมู
อบตบ่คือดอกเจ้าต้องเป็นแนวเดียว เป็นยังแนวขึ้นพกไม่
อีฟ้าพอมึงดิ ตอนหาเสียงก็คืออยู่ลงทุนขาหมูน้อยเลี้ยงพี่น้องส่วนขา ผลเรียกตั้งขึ้นแฟนหัวใจเต็มแทบเปีย ได้สองคะแนนกับของเมีย คิดเสียได้เอ้ยได้หมอยหนู
โอ้ยหมูน้อย
หมูน้อย จะเป็นการออกตัวรู้แต่ว่าก็บอกฟังคนมาจะเป็นนะลงมาแล้วตั้งเขา ทั้งเราแค่กันคนเมาไอ้คะแนนก็ ไอ้คะแนนก็ นายงานคะแนนก็ ไอ้ปลาไปใจ มือใหม่ขอความเมตตาวันปีบาทอาบายหอดหมาหอดหมูหอดแมวอันใดเป็นอบตขอรับรองบ้านเฮาต้องแก้วปลาปลาตะลุนคนแก้วปลาปลาตะลุนคนแก้ว ขอไปแต่ฟังขอหลักคะแนนคอยได้นำคอยได้ฟังขอหลักคะแนนคอยได้นำคงที่โอ้แผนไก่คงจะเดียว บ้านตั้งที่ฮอดเดือจ้าเป็น เดือสองเดือสองเดือสองแหลมน้อง
ไม่กินแล้วเนี่ย
ขอหมายบ้านพี่น้องแหลมน้องรุ่นพออบตบ้านเฮาปีนี้เรียกคนนี้สองพี่ของน้องเรียกนายแหลมสอง เดือสองเดือ
เอาไป
เดือสองเดือ
เขานี่ก็ได้
ตั้งใจจัดงานยิ่งใหญ่เตรียมจ้างหมอลำไอ้เมื่อแต่คุณ เตรียมคุณนายปต เดินทางที่ดีก็ตั้งฟังขาดงานจนจอปัญญาตาดีปต วิชาตาดีปตน้ำเป็นน้องเป็นสอง โอ้ใจจะประดับและคุณนายของ โอ้ใจจะประดับและคุณนายของ เป็นวันของเป็น ยอดลูกเดียว ยอดลูกเดียว
เอา
เป็นพ่อแล้วอีความอีสิจอแค่น้องแค่นี้ความรอ ได้สองคะแนนผู้ไอ้ หายคนเด้อ
พี่น้องให้เรา ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับเดี๋ยวสักครู่นึงภาพพี่ภาพน้องเข้าสู่การแสดงของทีมงาน ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในได้เลยเด้อ เฮ้ย
พอใจนางสาวใจ
เอามา